You go to can Chiang <Yay, S 1> together Mai ไปกันเลยไปกันเลย If you would like to go to the beach แล้ว go to the south e r n part of Thailand or in the eastern part of Thailand but if you would like to t o u c h the feeling of the cold weather in Thailand Don't go to Chiang Mai Chiang <laughs> Rai แม่ฮ ongson นะคะสวัสด nah ีเอริกนะคะสวัสดีแมนดี้ด้วยนะคะสวัสดีเจค่ะอ่าแก๊สเน็ตมา้ค่ะสวัสดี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 ค่ะวันนี้ today นะ we will go to Chiang Mai province Thailand นะ this is the northern part of Thailand นะ and then if I found some place that I think this one is really interesting I will introduce that one to you. And if you would like to know about something, for example, like, oh, you found this shop, you would like to know if I would like to buy this one and how can I say in Thai, uh, you can ask me and then I will tell you, okay? I know Mandy love Chiang Mai so much. Oh, Chiang Tai, Chiang Tai, Chiang Mai. Oh, Mandy, Chiang Mai. แมนดี้ชอบกินอาหารที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะโอเคอาหารทางภาคเหนือนะอาหารไทยก็ชอบไปเที่ยวเชียงใหม่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหมคะตอนนี้โดมินิกอยู่ที่ไหนคะเชียงรายอ๋อเชียงใหม่ไรเน้าอ๋อเชียงใหม่อ๋อตอนนี้ตอนนี้อ่ะอว๊ยนี่ทำมินิกอยู่เชื่งใหม่จฉันอย่าไปด้วย อ๋อเชียงใหม่ด้วย Everyone ี e ั l เจ้าสืนะตอนนี้นะคะโดมินิกนะ because you are in เชียงใหม่ right now นะอ๋อโอเค where w h e r e is it where is the place in the home จระจระ mantra right in the c e ง t e มใช่ไหมคะใช่ใช่ใ่อะทังแหลงข่าวว่าวันนี้อะเชียงใหม่ล้ำทุนใช่ไหมคะ โอ้เหรอคะไม่รู้เหมือนกันนะคุณคุณนัโตก็ไม่รู้นะ I don't know so b e c a u s e o f t o d a y วันนี้นะคะที่นครนายกก็มี the summer sale we have the summer sale control l i g h t n i o w l i g t แรงแรงมากค่ะก็เป็นขังไอ้คัมแบงค์ใช่ไหมอ่า yeah the weather is very nice yeah very cool now อ่า๋อโดมินิกโดมินิกยุยองซ่าโดมาเน่ยุยองซ่า กี่องศาคะ how how many degrees from from Mison I fly ที่ยว to อ่าเ a ียงรายแล้วจากเชียงราย come down to c h ียงใหม่อ่าโอเคแล้ว d o m i n i q คะ how many degrees Celsius แ r ดกี่องศาคะองศาอีก degree Celsius อย่ากี่องศาคะอ่ตรงนี้23 ยีสิบสนะ e r นะคะ t w n โอเคอากาสบายอากาสบายอ่ากำลังสบายเลยนะคะใช่นะคะอ่โอเคโดม i นิกอ่ะ is very lucky because this year น in Thailand the the weather change a lot you, you know very like nice. you touch the feeling about the winter season in summer <laughs> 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 so, <talk laughs> oh, no, actually <laughs> no, no, actually, no, uh, actually i asked them all actually now is the uh, rainy season no in Yi sun if you go to the east sun side uh, they are planting the paddy now no this time it's not rainy rainy season it will oh, start, on, uh, yeah. july, july. Oh, start on july july when i was in court, huh? like it's raining very hard That's in the song. Oh. <laughs> depression because the the rainy season will start on uh, July ค่ะตอนนี้ this time this time is uh, summer summer ใช่ใช่นะคะโอเคอ่าแกสเนตเคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะเคยเคยครับบอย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 มาบ่อบ่อยบ่อยบ่อยอ่าชอบมาบ่อยบ่อย่อ่าทุกคนก็มาเที่ยวเชียงใหม่เลยสวัสดีค่ะจิมมี่สวัสดีนะคะสวัสดีครับจิมมี่ค่ะจิมมี่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะเออ อ่าไม่ไปยังไม่เคยไปใช่ไหมต้องไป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 แล้วล่ะต้องไปแล้วล่ะนะโอเคอีริกนะคะอีริกเคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะไม่เคยค่ะคุณครู อไม่เคยมาประเทศไทยอยังไม่เคยมาประเทศไทยแต่พูดภาษาไทยชัดเก่งมากอินไทยคอชัดเวอร์นะชัดไทย your Thai your Thai pronunciation is quite clear นะ quite clear นะมาประเทศไทย oh my god ถ้าเอริกถ้าเอริกไปที่อ่าประเทศไทยอ่ะอ่าผู้คนอ่าคนไทยก็เธอว่าเขาเป็นคนไทย เริกเป็นคนไทยอ่ะเขาคิดว่าอริกเอ่อมาจากเยาวราชนะคะ from from the China Town นะไม่บีนะวดีจะติง l ลดี้นะใช่เพราะว่าออริกเหมือนเหมือนนะเซฟนะอ่ะเอาซิสคะอาซิสเคยไปเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะไม่เคยไปเชียงใหม่อยังไม่เคยไปเชียงใหม่โอเคค่ะยังไม่เคยไปแล้วเจลนะคะเจมาบ่อยไหมคะเคยครับเคยครับ เคยนะคะโอเคสามครั้งนะคะคุณคุณนัโตเคยไปอย่าสามครั้งนะเซมเอสเจนะโอ้ดีมากอ้ When I was y n g เพราะว่าเชียงใหม่อ่ะ is a little bit far from มันมัน not only far นะ but the you know the way to go it i the mountain อ่ะ it the mountain and when I went there นะคุณคุณนัโตเวียนหัวนะดิซี่นะเวียนหัวแล้วก็ even right now นะ we have got the airplane ใช่ไหม but my mom she doesn't want to go with me because she said she would like when she would like to go traveling to Chiang Mai, เนี่ย she would like to enjoy the sightseeing and then you know t h a the t way to go to c h i a n เชี i งใหม่อ๋อแล้วไปอ่าอารถไฟฟ้าก็ได้ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรถไฟฟ้าเสร็จก่อนนะไออันนี้รถไฟฟ้าใช่ใช่ก็ได้ if you go to เชียงใหม่ better to take the road fire r o d fire is the best the best ใช่ไหมคะ yeah would like to enjoy the sightseeing อือฮึโอเคมาตินค่ะมาตินเคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะไม่เคยไป ไม่เคยไปนะคะอ่าโอเค before we go to เชียงใหม่ today นะคะ I would like to t e l l every one เนาะอยากไปเที่ยวแล้ว would I would like to Mandy Mandy ถึงเซนต์มากมาก Mandy ชอบมากเนาะ Mandy ชอบมาก Mandy ม a n d y like the walking street ใช่ไหม I know ใช่ใช่ค่ะ walking street ใช่ ใช่ walking street ที่เชียงใหม่ใหญ่มากถนนตึงค่ะถนนถนนคนเดิน iskorn ถนนคนเดินใช่คนมีเที่ยวเม่นเดิน is walk อ่ะ walking street นะคะ